พี่ครับตั้งแต่เลี้ยงมานี่เจอปัญหาอะไรบ้างพี่เดี๋ยวขอแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟังสักหน่อยพี่เผื่อบางคนเป็นมือใหม่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ปัญหาหลักๆที่เราเจอนี่คืออะไรก่อนพี่
ปัญหาหลักคือการผสมผสมยากผสมไม่ติดครับ
อ๋อการการจับสัตว์ผสมใช่ไหมพี่แต่ละตัวนี่มันต่างกันเยอะไหมพี่
ใช่ครับ มันต่างกันคนละเรื่องนะครับบางตัว
คนละเรื่องเลย
ใช่ครับ
ของของพี่เองนะปัจจุบันนี่จ้างหมอผสมหรือผสมเองพี่
อ่าเมื่อก่อนจ้างหมอครับเดี๋ยวนี้
ครับ
ผสมเองนะครับเริ่มผสมเอง
ผสมเองพี่
เริ่มทำเอง
ทำยังไงถึงผสมเองได้พี่ไปเรียนจากที่ไหนมาครับ
ผมไปอบรมที่กำแพงแสนครับ
ครับ
ครับ
อ๋อไปไปไปอบรมมา
ใช่ครับ
ตอนเราไปอบรมไปเรียนนี่มันยากไหมพี่ยากไหมกับการที่เรามาทำจริงนะพี่ต่างกันเยอะไหมครับ
ก็ ตอนไปเรียนมันก็ความรู้สึกของผมเนาะมันไม่ยากอะครับ
ครับ ไม่ยาก
ไม่ยาก แต่มาของจริงคือ มันก็ยากขึ้นนิดหน่อยนึงแล้วเราก็ค่อย
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปใช่ไหมพี่
อ่าใช่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็ค่อยเพิ่มเพิ่มขีดความสามารถของเราขึ้นไปเรื่อย
อ๋อไอ
ขยัน
ที่พี่มาลองนี่คือกี่กี่ครั้งพี่ถึงว่าควายติดตั้งแต่เรียนมาเนี่ยพี่
ร่วม ตอนนี้ผมเริ่มผสมครับ มีผ่านรอบไปตัวหนึ่งแล้ว
อ๋อผ่านรอบเอง
เพิ่งเพิ่งไปเรียนมาใช่ครับ
ครับตั้งแต่เรียนมา
ไปเรียนเพิ่งไปเรียนมาเมื่อเดือนมกราครับ
ครับอ๋อทีนี้เราก็มาทำของเราเอง
ใช่ครับมาลอง
ครับ ก็คือเราจับซัดแล้วเราผสมที่ประสบการณ์ที่เราผ่านมานี่คือมันไม่ค่อยติดใช่ไหมพี่มันติดยากบางตัวก็ครั้งเดียวใช่ไหมครับ
เอา ใช่ครับบาง ใช่ครับบางตัวเสียค่าหมอค่าผสมเยอะ
เป็นหมื่นใช่ไหมพี่
เราก็เลยอยากลองเอง ใช่ครับ
อ๋อ
ครับเฉพาะน้ำเชื่อก็เยอะแล้วเนาะ
ครับ
ต้องยอมรับด้วยน้ำเชื่อควายมันราคาสูงนิดนึง
สูงแล้วเราก็ไหนจะค่าหมออีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันหลายรอบก็หมดเป็นหมื่นของพูดง่ายๆนะพี่เนาะ
ต้นทุน ใช่ ต้นทุนบางน้ำเชื่อบางตัวก็เป็นหมื่นแล้วเนาะควายใช่
ครับ มันจะแพงหน่อย
ใช่ครับ
แล้วของพี่เองซื้อควายช่วงราคาแบบไหนพี่ซื้อช่วงราคายังไม่แพงหรือว่าซื้อช่วงแพงพี่
มันก็มีช่วงถูกด้วยช่วงช่วงที่กำลังแล้วก็มาช่วงที่แพงๆด้วยครับ
ครับปนปนกัน
มัน ใช่ครับ
อ๋อ
นำเข้ามาเพราะว่าเราเพาะลูกไม่ได้ตัวเมียเลย
อ๋อตั้งแต่พี่เลี้ยงมานี่คือยังไม่ได้ตัวเมียเลยได้ตัวเดียว
<laughs> ใช่ครับได้ตัวเดียวครับ
ทั้งหมดได้ลูกควายกี่ตัวละครับพี่ทั้งหมดตั้งแต่เลี้ยงมานะครับ
มันสิบเอ็ดตัวครับได้ตัวเมียหนึ่งตัว
สิบเอ็ดตัว ตัวเมียหนึ่ง
สิบตัวหนึ่ง
โอ้ได้ขายอย่างเดียวเลยไม่ได้เก็บไว้เลยทีนี้
<laughs> ขาย ขายครับไม่มีทำด้วยทำแม่บอกเลย
ครับ ไม่ได้ทำแม่บอกเลย
ใช่ครับ
พี่ครับแล้วเราเลี้ยงอยู่ใกล้ๆนาเขาเนี่ยมันมีปัญหาไหมพี่เวลาเขาฉีดยาอ่ายาคุมหญ้ายาอะไรเนี่ยพี่มีไหม
ใช่ครับอันตรายตรงยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนี่แหละครับ
เจอแท่งเจออะไรไหมพี่เจอมันป่วยจากยาไหมพี่
ก็อันนี้ไอสาเหตุก็ไม่แน่ชัดแต่เคยมีเคยมีอยู่ครับ
เคยมีมันแท่ง
เคยมีมันรุดครับสามสี่เดือนรุดอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อแต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจากที่ว่าละอองมันปลิวมาหรือเปล่าเนาะ
ว่า อ่า ใช่ครับว่ามันเราว่าเขาไม่ได้เนาะ
ก็ฝากพี่น้อง
อ่าต้อง
ระวังเนาะ
ระวัง
ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะพี่เนาะ
ใช่
ครับแล้วอาการเจ็บป่วยล่ะพี่มีอะไรบ้างไหมพี่
ไม่ครับที่นี่ทำวัคซีน ทำโปรแกรมวัคซีนทำอะไรตลอดครับ
อ๋อโปรแกรมวัคซีนนี่เราต้องเริ่มแบบไหนพี่พออธิบายได้ไหมครับ
ก็ก่อนผสมครับ
ก่อนผสมเราต้องอะไรบ้างพี่มีอะไรบ้างครับ
ก็ อ่าก็ทำวัคซีนปากเท้าเปื่อยคอบวม
ครับต้องห่างกันแบบไหนพี่อย่างวันนี้เราทำอ่าทำอะไรก่อนพี่จะเอาปากเท้าเปื่อยหรือเอาคอบวมก่อน
อ่าตัวไหนก่อนก็ได้ครับ
ตัวไหนก่อนก็ได้
ประมาณห่างกันประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับแล้วก็ฉีดอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ครับผมทำยังไง
แล้วพวกยาฆ่าพยาธิล่ะพี่
ก็นั่นแหละครับตามแล้วก็พยาธิพยาธิ ชุดใหญ่แล้วก็ยาบำรุงเตรียมความพร้อมก่อนผสม
ครับ ก็คือเราเคลียร์ให้หมดก่อน
ถ้าทำถ้าได้ ถ้าได้ก็ถ้า ให้ดีมันก็ต้อง หกเดือนครั้งแหละครับ
ครับ
แต่
พวกปากเท้าเปื่อย
ใช่แต่ว่าพอควายเราท้องแล้วเราก็ไม่อยากแตะมัน
เราก็ไม่ก็อยากแตะมัน
ใช่ครับ
อ๋อกลัวมันรุดกลัวมันอะไรเนาะพี่เนาะ
เกิด ป้องกันการสูญเสีย
ครับ
แต่เขาก็บอกว่ามันไม่มันมันมันไม่มันไม่มีผลแล้วครับ
ครับแต่เราก็กลัวกระทบกระเทือน
แต่เราก็ไม่เสี่ยง เราไม่เสี่ยง
ครับ
บาง
ของพี่นี่ฉีดยาเองใช่ไหมพี่
ฉีดเองครับ
ทำเองทุกอย่างเลย
ทำเองหมดครับ
แต่ไอ้ข้อดีคือเราก็ประหยัดหน่อยแต่ข้อเสียคือบางทีมันก็ตื่นเนาะ
ใช่ประหยัด ครับมันนี่แหละครับ
ครับมันจะตื่นตื่นหน่อยเพราะว่ามันกลัวเราจับฉีดยามัน
ตื่นคนตื่น <laughs> ตื่นมันไม่ค่อยเจอคนด้วยครับ
ครับ ของผมก็เหมือนกันพี่บางทีมันมันกลัวมันเห็นเรามันกลัวบางทีเพราะว่าเราเราจับมันฉีดยา
ใช่ครับ มันเห็น ยิ่งถ้าโดนโดนใหม่ๆมันไม่ไม่ยอมให้จับ
ครับส่วนอาหารการกินล่ะครับพี่อาหารการกิน
ก็ยาก็ฟางเลยแหละครับ
ครับของพี่ก็จะมีมีฟางให้เนาะ
เป็นหลัก มีฟางครับ
มีฟางให้แล้วก็ยาก็จะเป็นแพงโกล่าด้วยใช่ไหมพี่
แพงโกล่ามีแพงโกล่ามียาไนครับ
ครับอ๋อมียาในก็เอามาลงแล้ว
ยาไน ยาไนเพิ่งเพิ่งลงครับ
ครับอ๋อเดี๋ยวรอให้มันโตนะพี่จะมาขอความรู้ฝากพี่ฝากน้องอีกทีเนาะพี่เนาะ
ได้ครับ
รอ รอให้มันโตก่อนเผื่อพี่น้องอยู่ใกล้ใครจะมาแบ่งสายพันธุ์แบ่งอะไรเนาะพี่เนาะ
ได้ ได้ครับ
จะได้แบ่งกันไปปลูกไปพัฒนาเอา
ใช่ครับ
มีแพงโกล่ามียาในแล้วก็มียาหวานเนาะพี่เนาะ
ครับยาหวาน
ยาหวานแล้วก็มีเนเปียบด
ในเปียบดครับ
ครับเนเปียบดนี่พี่ให้กินซดหรือให้กินแบบไหนครับพี่
เอามามักไว้ครับ
ครับ
มักอัดถังไว้ครับ
มาร์กับอ่าเราให้กินซดไหนดีกว่ากันพี่
อ่าตามที่เขาบอกมา <laughs> ถ้ามักโปรตีนมันจะเพิ่มขึ้นครับ
ครับแต่มันหอมเนาะพี่เนาะ
แล้วมันก็หอมด้วยครับ
หอมใส่อะไรไหมพี่ใส่เกลือใส่อะไรไหมครับ
พอกิน ผมผมไม่ได้ใส่ครับ
อ๋อขนาดไม่ได้ใส่มันยังหอมมันเนาะ
ครับผม
กินดี
กินดีครับ
วันหนึ่งประมาณกี่โลพี่ต่อตัวครับถ้าเป็นหยามาร์กอะครับ
ยามักถังสีนึงประมาณสิบโลครับให้เวลาหนึ่ง
อ๋อต่อต่อมือหรือว่าต่อวันเนี่ยพี่ต่อมือเลย
ต่อมือครับต่อมือครับ แล้วก็เสริมแล้วก็ใส่ฟางเอา
ครับของ
ถ้าเราไม่มีเวลาออกไปตัดหญ้า
ของของพี่นี่เราให้อาหารแบบไหนพี่อย่างตอนเช้ามานี่เราให้อะไรบ้างพี่ให้ให้ฟางก่อน
ให้ ยาแล้วก็
ให้ยาเลย
กลางวันแล้วก็ ช่วงกินยาเสร็จก็ให้ฟางครับ
ครับอ๋อเราใส่ยาไปก่อนประมาณถังนึง
ใช่ครับ
แล้วก็เอาฟางใส่ไว้
ใช่ครับตอนเช้าตอนเช้าเขาไม่ค่อยกินเยอะครับกิน
แล้วอย่าง ครับ
เราเน้นให้เขานอนตอนตอนตอนกลางวัน เราจะมาอัด
อ๋อกลางวันนอน
ใช่ครับ
จะไปกินเยอะช่วงเย็นเหรอพี่
ช่วงเย็นครับของผมจะให้กินเยอะช่วงเย็น
อ๋อตอนเย็นเราเพิ่มปริมาณเอา
ใช่ครับเพิ่มปริมาณแล้วก็ไปหาตัดหญ้า
ครับ
ตัดหญ้ามาให้แล้วกลางคืนก็ใส่ฟางไว้ให้กินตอนกลางคืน
จากจากประสบการณ์ของพี่นี่ในในบรรดาหยามีมันก็มีมีหยาขนหยาพวกเนเปีย หญ้าแพงโกล่าควายมันชอบกินหญ้าอะไรมากกว่าเขาพี่
ถ้าให้ชอบจริงๆก็อยากขนครับ
หญ้าขน
ต้องยอมรับว่าอยากขน
อ๋อกินดีกว่าเพื่อน
อยากขนกินดีเต็มเต็มสวาบไว้
ครับ อ๋อ
แล้วก็อ้วนด้วยครับอยากขน
ครับอ้วนดี
ใช่ครับ
อ๋อถ้าใครมี อ่าพื้นที่ที่พอเกี่ยวได้นะพี่เนาะ
ใช่ครับถ้าถ้าไม่กลัวปัญหาเรื่องการรื้อถอนการอะไรอยากขนครับผมว่า
ครับ ครับ
ดีดีที่สุดครับ
ดีควายกินดี
ใช่ครับแต่ว่าอยากขนมันจะ
อันนี้คือ
รื้อยากแล้วก็คันเท่านั้นเอง
ครับอ๋อแต่ควายกินดี
ใช่มันคัน ควายกินดีครับ
ครับถ้าพี่น้องพอมีพื้นที่ปลูกก็ก็หมอเนาะพี่เนาะ
อยากขน ใช่ครับ
ครับหมอ อ่าปริมาณต่อตัวนี่ควายนี่กินเท่าไหร่พี่ต่อต่อวันนี่ครับ
กินเยอะ <laughs> เยอะนะควาย
ควายตัวหนึ่งนี่ถึงสี่สิบโลไหมพี่ กินไหมถึงไหม
ถึงครับถ้าให้กินจริงๆเขากินได้ตลอดวันแหละครับ
ถึง อ๋อ
แต่เราก็จำกัด ให้มันกินแค่ แค่แค่เขาอิ่มเนาะ
ครับของพี่นี่ประมาณเท่าไหร่พี่ต่อวันเนี่ยครับ ต่อตัวเนี่ยครับสามสิบโลได้ไหมครับ
ต่อ ประมาณนั่นแหละครับ
ประมาณนั้นได้
ประมาณได้อยู่ครับ
ก็คือสภาพ body ก็อย่างที่เห็นนะพี่เนาะก็คือไม่ได้ผอม
ก็ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ต้องยุบลงแล้วครับช่วงนี้
ครับก็ยุบลงก็คือ
ตามตามฤดูกาลครับ
ครับก็ถือว่ายังยังไม่ผอมนะพี่เนาะ
สายตาผม <laughs> มันก็ยุบยุบลงแล้วครับแต่ว่า
ก็ถือว่ายังอ้วนอยู่ ครับ แต่ถ้าช่วงยาดีๆก็จะอ้วนกว่านี้
ใช่ครับ
ครับ
เต็มเปี้ย
อาหารมีเสริมไหมครับพี่ของพี่
อาหารจะให้แม่ท้องครับแม่ไหนท้องตัวไหนท้องจะให้กินอาหารเสริม
ครับพวกเลี้ยงลูกอ่อนได้กินไหมพี่พวกเนี่ย
แม่ท้องแม่ท้องพวกแม่แม่ให้นม
อ๋อช่วยเสริมเขาอีกทีหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ตัวเล็กๆไม่กินครับเคยลองลองพยายามแล้วมันไม่ยอมกินอาหาร
ครับ พี่ความยากของการเลี้ยงควายนี่คืออะไรบ้างพี่ตั้งแต่เลี้ยงมานี่พี่พอจะถ่ายทอดไอ้ที่ว่าจะเป็นปัญหาให้พี่น้องมือใหม่ได้รับฟังหน่อยพี่
ครับถ้าแปลงยาเรา smooth แล้วเรามีก่อนเริ่มเลี้ยงเรามีแปลงยาก่อน
อ่าก่อนเริ่มเลี้ยงนี่เขาถ้ามีแปลงยาก่อน
ควร ใช่มันจะง่าย
ครับ ครับ
แล้วที่เหลือก็ ค่อย แก้ปัญหาไป
ค่อยแก้ปัญหาไป
ทีละขั้นไปใช่
ครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป
ขั้นแรกคือ ถ้าจะเลี้ยงคือมีแปลงยาก่อนครับ
ให้เตรียมแปลงยา
ใช่ก่อนจะก่อนจะซื้อวัวซื้อควายซื้อทำแปลงยาก่อน
ครับ ให้เตรียมความพร้อมพวกนี้ก่อนพื้นฐานก่อน
ใช่ใช่ครับ
ที่เหลือก็มันจะมีแค่ อาการผสมติดยากหน่อย
การผสมใช่หลักนี่หลักๆคือการผสมมียาให้กิน
ครับ
ถ้าผสมติดเราก็ได้กำไรเร็ว
อ๋อ
ถ้าติดเร็วเราก็ได้กำไรเร็ว
เจ็บป่วยนี่คือยังไม่พูดถึงนี่ไม่ค่อยเจอใช่ไหมพี่
ผมยังไม่ไม่ยังไม่มีปัญหา
ยังไม่มีปัญหาอาการเจ็บป่วย
ยังไม่เคยเจอ ใช่ครับ
ครับ
เจ็บป่วยยังไม่ยังควายไม่ยังไม่เคยป่วย
อ๋อก็คือเราทำ
ทำวัคซีนครับยำรุง
วัคซีน ทำพยาธิให้เขายาบำรุงให้เขา
พยาธิ ใช่ครับ
ครับอ่ะพออาหารการกินดีมันก็ไม่ป่วยร่างกายแข็งแรง
ปัญหาพวกนี้มันก็ ใช่ครับ
ครับก็จะมีปัญหาหลักๆคือ อ่าการผสมอย่างเดียวตอนนี้
ตอนนี้ก็ การผสมครับก็เรียนรู้
ครับ ต้องเรียนรู้ไปถ้าใครผสมอ่าข้างสองข้างติดก็มันก็ลดต้นทุน
ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ ใช่ครับ
ครับ
ถือว่าโชคดีครับ
แล้วส่วนเรื่องราคาเราพี่ราคามันมีขึ้นมีลงจะแนะนำพี่น้องแบบไหนดีพี่ในการเลือก อ่าการเลือกซื้อเข้าครับ
อ่า ราคามันเป็นไปตามกลไกตลาดเนาะ
ครับ
มันก็พูดยากครับ
ให้พี่น้องกะเกณฑ์เอาเองเนาะวางแผนเอาเนาะ
ใช่ครับ ก็เลี้ยงตามทุนเรานะครับพัฒนาตามทุนของเราไป
ครับ
ไม่ต้องไปรีบ มันก็ จะได้ไม่เจ็บ
ครับ
เจ็บน้อย
อย่างของพี่เองนี่พี่มีตั้งแต่แม่ร้อยสามสิบกว่าไปถึงแม่ร้อยสี่สิบกว่าเกือบร้อยห้าสิบ
ใช่ ครับ
อ่าถ้าพี่น้องทุนไม่เยอะนี่สามารถที่จะ เอาแม่ร้อยสามสิบกว่าร้อยสี่สิบไปพัฒนาให้ลูกเขาโตได้ไหมพี่จากประสบการณ์ได้
ได้ครับ มันได้ครับ มันอยู่ที่ เราจะเลือกพ่อพันธุ์
ครับ
ที่ที่ให้มันแมทกับ
อ๋อ
กับกับแม่เรา
อย่างสมมุติแม่ตัวนี้เขาจะไม่สูงแต่เขาอ่างลึกเราก็เลือกพ่อที่สูงหน่อย
ใช่เราก็เลือกพ่อที่ที่สูงหน่อยโครงสร้างกระดูกหน่อย
ครับ ก็ให้พี่น้องมองตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือจินตนาการเอาว่าเออแม่ของเราพื้นฐานเป็นแบบไหนจะใส่พ่อแบบไหนดีเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ มีอะไรแนะนำพี่น้องเพิ่มเติมไหมพี่เพิ่มเติมไหมจากประสบการณ์มา
ก็ เลี้ยงตามทุนที่เรามีครับ
ตามทุนที่เรามี
เริ่มเริ่มเริ่มต้นจากทุนอย่างผมนี่เริ่มเริ่มจากควายบ้านๆ
ครับ
แม่ละห้าหมื่นเอามาลองเลี้ยงเอามาลองผสม
อ๋อ หลังจากที่พี่ลองแม่พวกราคาสี่หมื่นห้าหมื่นก่อนพอเริ่มเริ่มเป็นเริ่มเก่งก็
อ่าแล้วค่อยขยับ ใช่ครับ
ซื้อตัวละเป็นแสน
ใช่แล้วก็ถ่ายออกแล้วก็หา แม่ที่อัพขึ้นมา
ครับ
พัฒนาเร็วขึ้น
ก็คือไอ้ไอ้ที่เราทดลองเราก็พอมันมีลูกมีเต้าก็ราคาก็เพิ่มขึ้น
ใช่ครับเพราะว่าเราเราผสมพ่อใช่เอาเอาทำทุนไว้ก่อนครับ
อ๋อเราก็เอานี่เป็นทุน ครับ ครับ
เพราะว่ามันเป็น ควายมันต้นทุนอยู่กับยอดหญ้าเนาะ
อ๋อคือถ้าเรามีแปลงหญ้าคือเราจะประหยัดต้นทุนได้เยอะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
มันกินหญ้าต้นทุนมันต่ำแล้วเราต้นทำต้นทุนให้มันต่ำเราก็จะมีกำไรเยอะ
ครับส่วนราคาละพี่ตอนนี้ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนละพี่ราคาที่เราขายลูกควายได้อย่างของพี่
อ่า
อ่ามันจะมีตัวผู้เยอะเนาะ
ใช่ครับ
จากเมื่อก่อนเคยที่ขายไปตัวละประมาณเท่าไหร่พี่ถึงแสนไหมครับ
แสนแสนห้าครับ
แสนแสนห้า
ครับแสน
แล้วถ้าปัจจุบันละพี่มันลดลงมาเยอะไหมพี่
ก็ มันอยู่ที่ตัวควายด้วยครับควายใช่ใช่มันมันจะ
ความสวยไม่สวย แต่ถ้าสวยเท่ากันละพี่ความสวยเท่ากันล่ะ
ก็ราคามันก็ลงมา
ถึงสี่ห้าหมื่นไหม
ต้องต้องยอมรับลดแล้วครับ
ถึงไหมพี่ถึงใช่ไหมครับ
ลงมาก็ค่อนข้าง เยอะเหมือนกันแหละครับ
เยอะเหมือนกัน
ใช่
ครับก็ให้พี่น้องกะเกณฑ์เรื่องนี้เนาะเพราะว่า
ใช่ครับก็ศึกษาเอาครับถ้าจะซื้อจะขายก็
ราคาไม่ครับ ราคามันไม่ตายตัว
ศึกษาราคา ใช่ครับ
ครับ
เวลาแพงก็มีเวลาถูกก็มีก็ต้องเราก็ต้องทำใจยอมรับ
ถูกก็มีมันเป็นช่วงของเขาเนาะ
ใช่ครับ
วงการวัวควายเรามันก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนาะพี่เนาะ
ใช่ <laughs> มันก็มีให้เห็นกันมา ตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
ตั้งแต่เยอะแล้วแต่สมัยวัว
พี่ปัญหาปัญหามันเหยียบลูกตายพวกอะไรไหมพี่หางคงหางขาดนี่ครับ
มีครับมีแม่เหยียบหางขาด
อ๋อ ปลายหางขาดใช่ไหมพี่
แม่ครับ ครับปลายหางขาดนิดนึง
มันมีวิธีแก้ไหมครับพี่ถ้าอย่างนี้ครับ
มันเป็นอุบัติเหตุเนาะไม่รู้จะแก้ยังไง <laughs> ใช่ครับ
มันก็ยากใช่ไหมพี่ ยากก็ ก็ให้ระวังเอานะพี่เนาะ
ใช่แต่ดีๆก็คือให้อยู่คอกดินแหละครับ
ครับถ้าคอกดินก็จะดี
คอกดินจะดี ใช่ครับ พยายามให้ตัวไหนมีลูกเล็กก็จะอยู่คอกดิน
ครับ เดี๋ยวถ้าไอ้พวก พวกพวกหญ้ามันออ่ามันโตนะพี่เนาะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายพี่น้องดูอีกทีหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับ ได้ครับ
เผื่อตัวไหนมันออกลูกเนี้ยเผื่อพี่น้องให้มาอัปเดตให้เพราะวันนี้ มาช่วงเช้าบางทีแสงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็
<laughs>
ยังถ่ายไม่ทั่วไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขอที่อยู่ขอเบอร์โทรอีกรอบนึงครับพี่
อ่าที่อยู่บ้านไม้เสี่ยว
ครับ
ตำบลดอนอำเภอปักธงชัย
ครับ
จังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับอันนี้หมู่อะไรพี่บ้านนี่ครับ
หมู่เก้าครับ
หมู่เก้าเนาะพี่เนาะส่วนเบอร์โทรแล้วพี่ขออีกรอบครับ
ครับ ศูนย์เก้าสามสี่ห้าสาม
ศูนย์เก้าสาม ครับสี่ห้าสาม
สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ด
สี่หนึ่งสี่เจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
อ๋อเอาใหม่พี่อีกรอบหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่ห้าสาม
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ใช่ครับ
ครับพี่เดี๋ยว
แล้วก็
ถ้ามีแปลงยา
ไม่งั้นเฟซบุ๊กก็ได้ครับเฟซบุ๊กดาวรุ่ง
ครับ Facebook ล่ะพี่
เฟซบุ๊กดาวรุ่งคนเลี้ยงควายควายเลี้ยงคนครับ
ดาวรุ่งคนเลี้ยงควาย
ครับ
ก็คือ search add มาเป็นเพื่อนได้นะพี่เนาะ
ได้ครับ
พี่ถ้าอย่างพวกยา
มีอะไรปรึกษาได้
ยาในยาเพงโกล่านี่ถ้ามันพอแบ่งได้นี่จะแบ่งพี่น้องได้ไหมพี่
ได้ครับรอมันโตก่อน
เผื่อพี่น้องเอาไปปลูก
<laughs> เพราะเพิ่งลง
ครับยาในก็ให้มันโตก่อนนะพี่เนาะ
ใช่ครับแบ่งได้ก็แบ่งส่วนใหญ่ครับช่วงนี้ก็เขามาขอแพงโกล่าแหละครับไปปลูกก็ให้กันไปแบ่งแบ่งพี่น้อง
ครับ อ๋อใครอยู่ใกล้ๆก็มาเอาได้นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับคือโทรมาหาก่อนเนาะ
ถ้า ถ้าถ้าช่วงมันช่วงมันโตช่วงมันไอ้นี่
ตัดได้ก็แบ่งกันไปเนาะพี่เนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอขอบคุณพี่ที่แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องนะพี่เนาะ
ใช่ครับแบ่งกัน ครับผม
ถ้าพี่น้องสนใจก็ชอบตัวไหนก็มาดูตัวจริงแล้วค่อยคุยเรื่องราคากันเนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็แบ่งกันไปพัฒนาสายพันธุ์เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอบคุณพี่มากครับผมครับสวัสดีครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ